ฉันจะถือว่าเธอไม่อยากให้ฉันไปแล้วกัน เปล่าซะหน่อย โอ๊ย ขายหน้าที่สุดเลย ทำไมฉันต้องทำเรื่องแบบนั้นด้วย ถ้าซือหวีกับเชียนเชียนอยู่ด้วยคงดี อย่างน้อยก็มีคนให้ปรึกษา มาแล้ว ใครน่ะ รบกวนหน่อยครับ เห็นจะเตรียมใจไว้แล้ว แต่นี่มันก็เล็กจนน่าอนาถเกินไปไหม ระวังหน่อยเก้าอี้นั้นราคา600,000เลยนะ หลีกหน่อยครับ เดี๋ยวก่อน พวกคุณคือใครคะ ทำไม เธอจำฉันไม่ได้แล้วเหรอ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่อยู่ข้างๆผู้ชายคนนั้นจริงด้วย มองจากปฏิกิริยาคนรอบข้างแล้ว ผู้หญิงที่ชื่อซูเฉียนต้องเป็นตัวต้นเรื่องที่ทำให้เขาปฏิเสธฉันแน่นอน จำหน้าฉันไม่ได้แสดงว่าไม่เคยเห็นฉันเป็นคู่ต่อสู้เลยล่ะสิ ฉันจะคอยดูว่าแกจะหัวเราะได้อีกนานแค่ไหน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะพักอยู่ห้องนี้ แล้วห้องครัวอยู่ไหนอะ เออ ไม่มีเด้อ โฮมเธียเตอร์ล่ะ บ่มีจ้า ห้องน้ำ ห้องน้ำรวมจะต้องให้ใช้ตอน 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเท่านั้น ห้องน้ำรวม เป็นคนที่น่าสงสารเหลือเกิน ต้องมาอยู่ในที่ทรุดโทรมแบบนี้ โมที่ห้องนี้ให้หมดเลย ครับผม ไงจ๊ะ ฉันจี้ฮันชี เป็นคนที่จะมาอยู่ร่วมกับพวกเธอตั้งแต่วันนี้ นี่คือห้องหลังจากถูกปรับแต่ง เฮ้ ทำไมเธอไม่ห้ามหล่อนล่ะ แต่นั่นเป็นตู้เย็นกับเครื่องซักผ้าใหม่เลยนะ มหาลัยไม่จัดการหรอ ได้ข่าวว่าบ้านของหล่อนบริจาคให้มหาลัยเยอะมาก ไม่ใช่แค่ห้องเรานะ หอพักนักเรียนหญิงทั้งหมดถูกโมใหม่หมด น่าเกลียด ชนชั้นที่มีสิทธิพิเศษ ใช้เงินซื้อใจคนเหรอ ดูเป็นคนที่ไม่น่าคบเลยนะ เอ๋ เหรอ ฉันคิดว่าเธอก็น่าเข้าหาอยู่นะ น่าเข้ากี่โมง ยกตัวอย่างนะ นี่คืออะไร รางวัลมังกรทองที่หนึ่งของประเทศ เก่งจังอะ สมกับที่เป็นลูกคุณหนูตระกูลผู้ร่ำรวย ทั้งเก่งแถมยังสวยอีก สวยแบบสวยฉ่ำ หน้ายังดูอ่อนเยาว์อยู่เลย เพียงแค่ฉันได้เห็นคุณหนูผู้นี้ก็คงตายตาหลับแล้ว ก็ช่วยไม่ได้หรอกนะ ฉันน่ะให้พวกเธอได้ชมเป็นบุญตา ดูดิ เอาอยู่ คนที่เอาอยู่ได้เร็วขนาดนี้ก็เก่งพอกันน่ะ จี้หันชี ถ้าฉันจำไม่ผิดเธอคือคุณหนูใหญ่แห่งควีนกรุ๊ปสินะ โห รู้จักฉันด้วย ในแผนกบุคคลถือได้ว่าเธอเป็นคนที่มีอิทธิพล มหาลัยเราอนุญาตให้พักนอกหอ และตั้งแต่เปิดเทอมจนถึงตอนนี้เธอก็ยังเช่าอยู่ข้างนอกตลอด ทำไมจู่ๆถึงเปลี่ยนใจ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่อยากลองใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปบ้างน่ะ เธอเลือกมานอนห้องเราคงไม่ใช่เพราะห้องเราขาดสมาชิกไปคนนึง เลยมาด้วยเหตุผลนี้หรอกใช่ไหม อุ๊ยตาย ดูแล้วที่นี่ก็ยังมีคนฉลาดอยู่เนาะ ในเมื่อรู้แล้วฉันขอพูดตรงๆแล้วกันนะ ฉันมาที่นี่เพื่อประกาศศึกกับยังนี่ อะ ฉันเหรอ ประกาศศึก ถูกต้อง เธอไปทำอะไรให้หล่อนไม่พอใจเปล่า ทำเรื่องชั่วไว้เยอะ นึกแล้วว่าต้องโดนเข้าสักวัน อ๋อ นึกออกแล้ว เธอคือผู้หญิงที่มาสารภาพรักกับหานเซินวันนี้ จะบอกว่าสารภาพก็ไม่ถูกนะ ฉันแค่อยากแนะนำงานให้เขาเฉยๆ งาน คงต้องย้อนไปเมื่อหลายปีก่อน ฉันเกิดเป็นลูกสาวในตระกูลควิน ฉันจึงถูกอบรมสั่งสอนอย่างดีมาตั้งแต่เด็ก ทั้งเขียนพู่กัน วาดภาพ ขี่ม้า ขอแค่เป็นสิ่งที่ฉันอยากได้ฉันก็ต้องได้มา นั่นเลยเป็นเหตุที่ทำให้ฉันชินชากับทุกสิ่งทุกอย่าง จนปีที่เรียนม.ต้นฉันกลับประเทศกับคุณพ่อ เพื่อย้ายมาเรียนที่โรงเรียนดรีมอีเดนอะคาเดมี่ เป็นครั้งแรกที่ฉันได้รู้จักโรงเรียนที่โด่งดังขึ้นเพราะมีสาขาการสอนไอดอล ฉันเก็บความสงสัยไว้ แล้วไปเข้าร่วมงานกิจกรรมของโรงเรียน ฉากหลังที่มอซอ เสื้อผ้าที่โลโซ กลุ่มคนเสียงดังและเสียงเพลงคุณภาพต่ำ แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็กำลังไล่ตามความฝันของตัวเองบนเวทีมันช่างเปล่งประกาย เขาคือรักแรกพบ แฟนๆข้างล่างให้เราได้เห็นมือที่ยกขึ้นมาของคุณหน่อยได้ไหม ฉันใช้เส้นสายทุกช่องทางจนได้กลายมาเป็นโปรดิวเซอร์ของวงนี้ ไอดอลที่มีบุคลิกต่างกันยืนรายล้อมรอบตัวฉัน ฉันกลายเป็นคนที่ผู้หญิงทั้งโรงเรียนต้องอิจฉา แต่หัวใจของฉันสั่นไหวแค่กับคนคนเดียว โชคร้ายที่โชคชะตากลับทำให้เราต้องแยกกันอย่างโหดเหี้ยม ฉันในตอนนั้นแค่อยากพบเขา สัมผัสใบหน้าของเขาก็ทำไม่ได้แล้ว ครั้งแรกที่ได้เห็นเพื่อนเธอใจของฉันที่ตายไปก็เต้นรัวอีกครั้ง พวกเขาช่างเหมือนกันเหลือเกิน ราวกับว่าคนคนนั้นกลับมาอยู่ข้างกายฉันอีกครั้ง ความคิดที่จะจ้างเขามาเป็นคนรักฉันมันเริ่มผุดขึ้นมาในหัว แม้จะรู้ว่ามันไม่สมเหตุสมผล แต่เพื่อจะได้พบเขา ให้เป็นคนชั่วฉันก็ยอม บ้าตายไม่จบไม่สิ้นเลย โรงเรียนที่สอนไอดอล นิทานที่มีแต่ช่องโหว่จะมีคนเชื่อได้ไง เธอคงเข้าอกเข้าใจฉันใช่ไหม อืม เออ ฉันจะถือว่าเธอไม่อยากให้ฉันไปแล้วกัน เฮ้ หยวนเชียนเชียน ฉันไม่ถนัดเรื่องนี้เท่าไหร่ เธอรีบไปห้ามยังนี่หน่อย ตายแล้ว หรือนี่เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในตำนาน หรือว่าเป็นวรรณกรรมที่ฉันชอบ ฉันเป็นผู้หญิงที่โชคดีเหลือเกิน จบกัน ยังมีอีกคนที่ยุ่งเรื่องคนอื่นแต่ไม่กลัวเรื่องบานปลาย เธอชอบก็ดี โอเค ไม่สนแล้วเว้ย เกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันละก็ สรุปว่า เธอก็ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ไม่แน่พวกเธออาจจะได้อยู่กลุ่มเดียวกัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไมเธอไม่ห้ามเขาล่ะ กิจกรรมนี้ใครก็เข้าร่วมได้หมดหรือไง ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่กฎ แต่อยู่ที่สภาพจิตใจเธอต่างหาก แต่ว่า สถานะของฉันไม่มีสิทธิ์อะไรไปห้ามเธอได้นี่นา เอ๊ะ จริงเหรอ ฉันเข้าใจละ อือ ต้องอย่างนี้สิ ชายหญิงอยู่ในช่วงจีบกันแต่แล้วจู่ๆก็มีคนมาคั่นกลาง เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่เปิดเผยกว่า ทำให้หัวใจที่สงบนิ่งของสาวน้อยเริ่มเกิดระลอกคลื่น เขาเป็นของฉัน ไม่อยากจะพูดออกมา แต่ทั้งสองก็ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์คู่รัก ตอนนี้สิ่งที่เธอสามารถพูดออกมาได้ก็มีแค่คำพูดที่สื่อว่าไม่แคร์ ละ แล้วแต่เลย เพราะไงฉันกับเขาก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบนั้น <laughs> ต้องแบบนี้เท่านั้น สิ่งที่ฉันอยากเห็นก็คือสิ่งนี้แหละ หือ ฤดูร้อนช่างเป็นช่วงที่เหมาะแก่การมีความรักจริงๆ เข้าไปส่องใกล้ๆดีฟ่า โอ๊ย เจ็บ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  ฤดูร้อนช่างเป็นช่วงที่เหมาะแก่การมีความรักจริงๆ นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการเป็นคู่รักหนึ่งวัน ขอให้นักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้โชว์บัตรเชิญด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ หานเซินกับซูเฉียนทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ ถ้าแค่ทะเลาะก็ดีสิ แต่นี่ทำเป็นเมินกันโคตรน่ากลัวเลยนะ รุ่นพี่ เฮ้ย ขอโทษนะคะ ฉันมาสาย โอ้ย ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบร้อน ของน่ะ เตรียมไว้หมดแล้ว Ladies and Gentlemen สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่โครงการเป็นคู่รักหนึ่งวัน สวัสดีค่ะ ดิฉัน มูหานหยิน ประธานสมาพันธ์นักศึกษาค่ะ ซึ่งเป็นคนชี้แจงเนื้อหาของกิจกรรมนี้เอง เวอร์ไปไหม หล่อนจะทำแบบนี้ทุกปีจริงดิ กิจกรรมครั้งนี้จะแบ่งเป็นกลุ่มละสองคน ทำภารกิจคู่ในสถานที่ต่างๆ ในมหาวิทยาลัยให้สำเร็จ ทั้งสองฝ่ายต้องมีความเข้าใจต่อกัน จึงจะทำภารกิจให้สำเร็จและรับคะแนนได้ สุดท้ายแล้วผู้เข้าร่วมแข่งขันที่มีคะแนนสูงสุด จะได้รับโอกาสในการเลือกชื่อมาหนึ่งชื่อ ผู้ที่ถูกขานชื่อจะได้เป็นแฟนกันหนึ่งวันกับผู้ชนะ ในช่วงที่ทดลองอยู่นั้น ค่าใช้จ่ายทั้งหมดทางเราจะเป็นฝ่ายจ่ายให้ค่ะ ประธานสมาพันธ์นักศึกษา มูหานยิน ปี 3 ความชอบ หาเรื่อง ความขวัญ เรื่องความรักเนี่ย ดูคนอื่นมีความรักอะสนุกกว่าเยอะ เราขอขอบคุณสปอนเซอร์จากคุณจี้อันชี เธอไม่เห็นต้องเปย์ขนาดนี้เลย ฮะ เศษเงินจ้า ถ้าฉันชนะ เธอก็รู้อยู่แล้วว่าจะเลือกใคร แม้ฉันจะไม่สนใจเรื่องชัยชนะแต่โทษนะ กิจกรรมที่ใช้สมรรถภาพทางร่างกายเนี่ย ฉันไม่เคยแพ้หรอก เราจะแจกสิ่งแสดงตัวให้ทุกคน สิ่งแสดงตัวหัวใจที่ไม่สมบูรณ์ ทั้งชายและหญิงจะได้รับคนละหนึ่งชิ้น แต่ละชิ้นจะมีอีกครั้งหนึ่งที่เข้าหากัน และสามารถรวมกันเป็นหัวใจที่สมบูรณ์ได้ เมื่อเข้าล็อกแล้ว หากไม่ใช่เครื่องมือพิเศษของทางสมาพันธ์จะไม่สามารถปลดล็อกได้ค่ะ จำกัดเวลาเพียง 15 นาที มีโอกาสแค่1 ใน 3 จงหาหัวใจอีกครึ่งของคุณ มาคู่กับฉันไหม ฉันขอก่อน คู่กันไหมคนสวย ฉันผู้ชายเฟ้ย เฮ้ย โง่ชะมัด ไม่สนุกเลย กลับดีกว่า คุณครับ อยู่คนเดียวเหรอ เปล่าค่ะ ฉันจะกลับแล้ว มาทั้งทีไม่ต้องแสร้งทำเป็นรักนวลสงวนตัวหรอก ฉันไม่สนใจคุณค่ะ ในเมื่อเธอก็ไม่มีคู่ไม่ลองจะรู้ได้ไง ใครบอกว่า เธอไม่มีคู่